สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง Armmaxvelx3 นะครับวันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์การเล่นของ AG Deal นะครับผมหรือว่าชายที่เคยได้ MVP โลกในการเล่นตำแหน่ง sniper มาแล้วนะผมวันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์การเล่นของ AG Deal นะผมว่ามีการยืนตำแหน่งยังไงให้ยิง snipe ได้ง่ายนะครับผมหรือว่า cover damage snipe ให้ได้ง่ายที่สุดนะครับผมก็มาดูกันเลยนะครับว่าเกมนี้นะผม AG Deal จะเล่นยังไงนะครับผมก็ไปดูกันเลย let's go ปะ ก็ตัดมาดูทางด้านของ AG นะครับผม AG ชุดนี้จะมีผู้เล่นประกอบไปด้วยนะครับผมสายฟ้าชี้น้อยบาลอสดิวนะครับผมสายฟ้าเนี่ยจะเล่นเป็นตำแหน่ง rusher นะครับผมก็หลายๆคนก็คงมีไอดอลเป็นสายฟ้านะครับสำหรับตำแหน่ง rusher นะส่วนคนที่2นะครับหรือตำแหน่งที่ 2 ก็จะเป็นบาลอสนะครับผมหรือว่าจะเป็นตำแหน่งตัว sup เล่นหน้าคู่กับสายฟ้านะครับผมแล้วก็ชี้น้อยนะครับผมเล่นเป็นตำแหน่ง bomber นะครับผมหรือว่าตำแหน่งระเบิดแล้วก็ดิวนะครับผมเล่นเป็นตำแหน่ง sniper มาดูการเล่นของดิวกันเลยนะครับผมจังหวะนี้เนี่ยเราจะได้ดูการฉีกตำแหน่ง sniper ของดิวแบบจะๆเลยนะผมหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า AG เนี่ยเขาจะเล่นเป็นหน้า 3 หลัง 1นะครับผมหรือว่าตัวหน้า 3 คนชี้น้อยสายฟ้าบาลอสจะเล่นด้วยกันนะผมส่วนเขาจะส่งดิวเนี่ยเห็นไหมเขาจะส่งดิวฉีกตำแหน่งมาเพื่อที่จะหามุมยิง snipe cover damage ให้เพื่อนให้ได้ง่ายที่สุดนะผมจังหวะนี้ดิวค่อนข้างฉลาดมากเลยนะผมแต่ดิวเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ฉลาดอยู่แล้วเอาง่ายๆนะคือเขาสามารถหาตำแหน่งฉีกมาเล่นได้ด้วยตัวเอง ยิ่งเขาเคยเป็น rusher มาก่อนนะผมเวลาโดนชาร์จเนี่ยเขาจะสามารถเอาตัวรอดได้ด้วยตัวเองได้ง่ายเลยนะครับผมแล้วดิวจังหวะนี้เห็นไหมครับเขาฉีกตำแหน่งมาทางซ้ายนะผมทำให้ได้ยิงฟรีเลยนะเนี่ยสกายเลอร์ไปกดดัน ice wall ทำให้ศัตรูเนี่ยจังหวะนี้ต้องถอยนะครับผมเพราะว่ามีดิวเนี่ยฉีกมาทางซ้ายนะครับเขาจะไปปิดดิวก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ไกลมากเลยนะผมจังหวะนี้ทำให้ต้องเลือก AT เนี่ยต้องเลือกล่นถอยไปนะครับผมเพราะว่าดิวคนเดียวเลยนะผมถ้าเขายังดื้อดึงที่จะ fight นะครับผมยังไงก็แพ้นะครับเพราะว่าดิวฉีกตำแหน่งมาทางซ้ายเพื่อที่จะ cover แบบฟรีๆแล้วมันโดนตัด damage ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผม AG จังหวะนี้ลองดูสังเกตดูดีๆนะผมว่าบาลอสกับสายฟ้าเนี่ยพยายามจะเล่นคู่ด้วยกันนะผมแต่อันนี้น่าจะเป็นชี้น้อยนะที่ขึ้นมาแล้วดูจังหวะนี้ครับที่ดีดไปทางซ้ายมือบนเห็นไหมดิวนะครับผมเนี่ยเขาไม่ได้ดีดมาเล่นกับเพื่อนโดยตรงนะครับแต่ว่าเขาดีดไปเพื่อที่จะหามุม cover จากข้างหลังนะครับผมเนี่ยคือเขารู้ว่าศัตรูอยู่ทางไหนเขาก็จะดีดไปอ้อมหลังศัตรูเพื่อที่จะไป cover damage ให้ฟรีนะครับผมเนี่ยดิวนอกจากถ้าเพื่อนๆเขายังพลาด fight นะครับผมเขาก็ยังสามารถที่จะถอยไป regroup หรือว่าถอยไปชุบได้อีกนะครับผมดิว จังหวะนี้ก็ค่อนข้างฟรีหรือว่ากินกีเลยนะครับผมแต่จังหวะนี้เนี่ยมันมีอีกตี้นะครับผมก็ดิวก็ยังสามารถเอาตัวรอดไปได้แบบง่ายๆนะยังไม่เป็นไรนะครับผม จังหวะนี้เหมือนจะเจอกับทางด้านของ GT9 นะครับผมดิวโดนมา damage นิดนึงครับผมแต่ก็น่ายังสามารถปั๊มยาเอาตัวรอดได้นะ นี่ครับ GT9 นะครับผมที่เล่นอยู่นอกวงหมอกแรกๆมันก็ยังไม่แรงมากเท่าไหร่นะผมแต่ AG เนี่ยผมคิดว่าน่าจะอาจจะไล่ต่อนะผมจังหวะนี้คือ GT9 ก็จะเอาเหมือนกันนะผมแต่สายฟ้าเปิด snipe มาน็อกอีเลสไปก่อนครับ สายฟ้านี่ก็จับเป็น snipe เหมือนกันนะผมจับเป็น snipe หนึ่งกระบอกนะอีกกระบอกหนึ่งก็น่าจะเป็น M590 ครับสำหรับทางด้านสายฟ้า มาดูจังหวะ fight ที่ 2 ของทีม AG กันนะผมจังหวะนี้บาลอสกับชิน้อยนะผมก็ดันหน้ามานะผมเพื่อที่จะเซตระเบิดกดดันศัตรูฝั่งตรงข้ามนะผมจังหวะนี้ชิน้อยพยายามยิง M79 ไปเพื่อที่จะตัดเลือดศัตรูเหมือนกันนะผมแล้วก็พยายามเซตระเบิดนะเนี่ยเห็นปะทีมเขาพยายามเซตระเบิดเพื่อที่จะกดดันศัตรูแล้วดูตำแหน่งการยืนของดิวนะผมจะยืนทางซ้ายนะผมเพื่อปิดเหลี่ยมศัตรูนะไม่ให้ศัตรูออกมานะผมเพราะว่าเหลี่ยมซ้ายเนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยมขวาของศัตรูนะผมเพราะว่าถ้าศัตรูได้ออกมาเหลี่ยมขวาเนี่ยจะทำให้ได้เล่นง่ายแต่พอมีดิวมายืนกดดันด้วยคำด้วย sniper อย่างเงี้ยทำให้ทีมแสบนะผมไม่สามารถออกมาเล่นได้นะผมแล้วจังหวะนี้ค่อนข้างฉลาดมากสำหรับสายฟ้าที่ขึ้นไปบนบ้านนะผมเพื่อที่จะยิงกดดันศัตรูนะแล้วจังหวะนี้โอ้โหผมบอกได้เลยนะครับว่าทีมแสบเล่นโคตรยากนะเพราะว่ามีดิวนะผมเห็นไหมทางซ้ายนะผมดิวฉีกซ้ายมาเพื่อที่จะยืนตำแหน่งกดดันศัตรูถึงเขาจะไม่ค่อยได้ยิงนะผมแต่ทำให้ทีมเนี่ยเล่นง่ายมากเพราะว่าเขาปิดเหลี่ยมซ้ายที่ศัตรูจะต้องออกมาแล้วนะผมแล้วที่เหลือนะก็จะเป็นหน้าที่ของเพื่อนๆในทีมที่จะปิด damage กันเอาเองเลยนะครับผมจังหวะนี้เนี่ย AG ค่อนข้างเสียเปรียบนะครับดูนะครับผมเนี่ยมองยังไงก็แชมป์ค่อนข้างยากนะจังหวะนี้ดิวก็ไปยิงได้เพิ่มนะครับผม ก็จังหวะนี้วัดความคมของตัวผู้เล่นเองนะผมเรื่อง skill play นะ ผมบอกได้เลยนะผมว่าช็อตเนี้ยคือช็อตที่แบบว่า AG แบบไม่น่าแชมป์สุดๆไปเลยนะผมแล้วมาดูกันว่าเขาจะมีการแก้เกมยังไงเกิดขึ้นนะผมบอกได้เลยว่าจังหวะนี้โคตรฉลาดนะผมเห็นไหมมันจะมีรถอยู่คันนึงจะเป็นรถไฟไหม้นะครับผมอีกคันนึงจะเนี่ยจะเป็นรถบิ๊กฟุตถ้าเป็นหลายๆทีมนะผมคิดว่าคงจะขี่บิ๊กฟุตลงไปกันหมดแล้วใช่ไหมแต่มาดูช็อตนี้ของ AG เดียวกันว่าเขาจะทำยังไงให้เพื่อนแบบเล่นง่ายที่สุดนะครับผมเนี่ยดูยังไงก็ไม่น่าแชมป์นะครับผมถ้าไม่ได้แบบขี่บิ๊กฟุตเสี่ยงดวงลงมาตายเลยนะครับผมอ่ะมาดูกันว่าช็อตนี้เขาจะเล่นยังไงเนี่ย AG ดิวเลือกที่จะไปขับรถไฟไหม้นะผมคือตอนแรกเนี่ยผมก็งงมากว่าเขาทำอะไรแล้วดูจังหวะนี้นะครับโอ้โหแบบพุ่งไปก่อนนะผมจริงๆเนี่ย AG ดิวเขาเป็นตัวล่อเป้านะครับจังหวะนี้เป็นตัวล่อเป้าเพราะว่ารถเขาจะแตกอยู่แล้วนะผมแล้วเขาก็ขี่มาคนเดียวทำให้เพื่อนเนี่ยแทบไม่เสียเลือดในการเล่นเลยนะผมถึงจะเสีย AG ดิวไปในจังหวะนี้นะครับบอกได้เลยว่าโคตรฉลาดนะผมไอช็อตที่ขับรถไฟไหม้นะผมเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับรถมันก็จะแตกแล้วโดนยิงอีก 2-3 ทีนะผมเขาก็ยอมเป็นตัวล่อเป้าให้เพื่อนนะผมแล้วเพื่อนเนี่ยแทบจะไม่เสียเลือดเลยนะครับตอนลงมานะแล้วจังหวะนี้เนี่ยการเสียสละของ AG ดิวครั้งเดียวนะผมทำให้โอ้โหปิดไปได้หลายสกอร์แล้วทำให้เกมนี้เนี่ยได้ elim มาค่อนข้างเยอะแล้วถึงกับคว้าแชมป์ได้เลยนะครับมาดูจังหวะนี้ก็ทางด้านของตี้บลูนะครับผมปะทะกับตี้จัดนะทางด้านของ AG นี่ก็เป็นมือที่3แบบรอเอา Booyah ชิวๆเลยนะผมเพราะว่านอกจากต้องเข้าวงแล้วตี้2ตี้นี้ยังต้องปะทะกัน แล้วจังหวะนี้ทางด้านของชีน้อยก็ไม่พลาดที่จะเซตระเบิดแบบรัวๆนะครับผมเพื่อที่จะเก็บ elim เพิ่มนะแล้วบาลอสนี่โอ้โห cover ฟรีจัดเลยนะครับจังหวะนี้ก็รอเหลือแค่เก็บ Booyah อย่างเดียวแล้วครับผมเนี่ยโอ้โห position มันได้เปรียบทุกอย่างแล้วสายฟ้าจังหวะนี้เข้ามาเอาเองกับตัวเลยครับผม มาดูกันแล้วเรียบร้อยครับปิดสกอร์ไปได้ครับผมเหลือบูคนสุดท้ายโอ้โห คือแค่การเสียสละของดิวแค่ครั้งเดียวนะผมทำให้แบบทีมสามารถคว้าแชมป์ได้เลยนะผมบอกได้เลยนะว่ามันเป็นช็อตที่แบบโคตรฉลาดนะผมแล้ว AG ดิวเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างมีความคิดสร้างสรรค์อยู่แล้วนะครับผมและ skill play ก็เหลือๆอยู่แล้วอย่างที่รู้นะครับผมว่า AG ดิวเนี่ยก็ skill play เป็นยังไงนะผมพวกเราก็เคยเห็นผ่านๆตากันมาอยู่แล้วแหละครับผมก็ใครชอบคลิปนี้นะผมหรืออยากให้ไปวิเคราะห์การเล่นของใครก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยครับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Armmaxvelx3 ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม